สวัสดีครับ จะมาทำอุปกรณ์นะครับ ไอตัว <coughs> ตุ้งติ้งมีเสียงนะครับ เวลาไปตกกลางคืนเราก็จะใช้กระดิ่งตัวนี้นะครับ ติดไว้ที่ปลายสายใช่ไหม พอเราปลากินเราเวลาเราอัดตัวนี้ก็จะดัง ตลอดนะครับรำคาญนะครับ ก็เลยคิดแบบใหม่นะครับนะ ก็คือ จะเป็นตุ้งติ้งแบบนี้นะครับ ตุ้งติ้งแบบนี้ นะครับสมมติว่าเรามีแผ่นเบ็ดมาอย่างนี้นะ เราก็สามารถปลายสายนะครับแต่จะไม่เกาะตรงนี้นะจะเกาะตรงที่ มีไกด์ตัวสุดท้ายนะครับตัดไปสายหย่อนลงมานะครับ ยกตัวอย่างนะครับ นะสมมติว่าเรา เนี่ย ใส่อย่างนี้ นะครับ ใส่ไว้อย่างนี้ นะครับเวลาปลากินก็จะขยับขึ้นนะครับ ก็จะมีเสียง โดยตัวนี้ตกเราก็มองเห็นแล้วครับเราก็มองเห็นแล้วนะครับ นั่นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะสะดวกสบายนะครับ สะดวกสบาย ปลากินมันก็จะดึงขึ้นอย่างนี้นะตกปั๊บแล้วก็ตัดนี้เลยนะครับ ก็เป็นรูปแบบครับรูปแบบ นะครับสำหรับนักตกปลา นะครับ ก็ โอเคฮะง่ายสะดวกนะครับเวลาปลากินก็จะ ขยับขึ้นขยับลงขยับขึ้นขยับลงนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดหล่นนะครับก็จะเกิดเสียงดังนะครับ การทำไม่มีอะไรครับตัวนี้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็มีทุ่นตัวเล็กๆตัวนี้ นะครับทุ่นตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้สปริงนะครับใส่เข้าไปในรูนี้ผ่านะครับผ่านิดนึงแล้วก็ใส่นี้เข้าไป นะครับก็จะเป็นรูปแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้ว เราก็บาก นะครับสาย ยางตัวนี้ให้มันเป็นปากฉลามนะครับปากฉลามนี้ เสร็จแล้วเราก็ เอาตัวนี้นะครับใส่เข้าไป ก็จะได้ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ง่ายสะดวกนะครับ ก็ สบายๆนะครับ ก็แนะนำกันไปครับถ้าดีก็เอาไปใช้นะครับ ถ้าคิดว่า ยอดก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วย นะครับ ก็ตัดสายยางมาครับนี่เรามีสายยางนี้ นะครับสายยางฉีดน้ำมาแหละนะครับเราก็ตัดออก นะตัดออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ เสร็จแล้วเราก็ตัด <coughs> ปากฉลามนิดนึงนะครับตอนนี้ นะครับ เพื่อไม่ให้มันตก ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ เสร็จแล้วก็ ใส่ตัวนี้ เราผ่านะครับผ่าลักษณะนี้ แล้วเราก็ใส่นี่เข้าไป เสร็จแล้วเราก็เอาลูก <coughs> ทุ่นตัวนี้ใส่เข้าไปในรูนี้ โอเคครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็กดไลค์กดแชร์นะครับให้กับพี่ๆน้องๆ นักตกปลานะครับลอง ไปทำดู นะครับ ก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับก็หาวิธีการต่างๆนะครับเพื่อให้สะดวกสบายนะครับในการตกปลานะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้เพียงแค่นี้ครับ